การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะแถลงข่าวการแข่งขันรอบลีกโซนนะครับของมหกรรมการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาตินะครับรุ่น ยู สิบสาม ยู สิบห้า ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า
ครับในเรื่องอยากจะเรียนสั้นๆว่าในเรื่องของการส่งเสริม กีฬาฟุตบอลนะครับว่าในระดับปลายยอดเอง ระดับทีมชาติเองนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของงบประมาณนะครับซึ่ง จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับจึงได้ร่วมมือสมาคมเพื่อสร้างพื้นฐานนะครับฟุตบอลให้กับประเทศ
สามปีที่ผ่านมาผมคิดว่า Thailand Youth League กีฬาฟุตบอล เยาวชนลีกเยาวชนแห่งชาติเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมี อะไรที่เริ่มที่จะสร้างผลที่มันมีนัยสำคัญพอสมควรอย่างที่ทางท่านผอ.ธนุเกียรติได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าจำนวน ทีมเข้าการแข่งขันจำนวนนักฟุตบอลที่เราผลิตขึ้นมาเป็นตัวเลือกให้กับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สโมสรฟุตบอลต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมันเห็นผลขึ้นมาพอสมควรปีนี้เนี่ยปีที่สามเราพอที่จะมี track record แล้วนะครับเราพอที่จะสามารถประเมินตัวชี้วัดต่างๆว่าเรามีความสำเร็จหรือความล้มเหลวตรงไหนบ้าง เราพอที่จะ พิจารณาว่าเราจะปรับเปลี่ยนแผนของเราไหมนะครับแผนเราที่เหลืออีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องปรับตรงไหนจะต้องยุบตรงไหนจะต้องเพิ่มตรงไหนหรือเปล่านะครับตรงนี้เราเราคงจะต้องประเมินในในลำดับต่อ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านเลขาธิการสมาคมมาเองวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ท่านพัฒนาวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดการแถลงข่าว การแข่งขันฟุตบอล Thailand Youth League ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบคุณ
ใหญ่ประเทศไทยนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เชิญวางเลยนะครับผม